อันนี้ก็ถือว่าเป็นทำบุญเป็นการทำบุญไปในตัว
ตรงไปด้านหลังนะครับตรงไป
ใช่ค่ะเพราะว่า
โขดหินอ่อนศักดิ์สิทธิ์
หลวงพ่อท่านจะสร้างศาลาปฏิบัติธรรมนะคะ
ได้ครับเราใส่ไปได้
อืม
เพื่อให้
ค่อยๆหลบไปตรงโล่งๆครับแล้วใส่เท้าครับ
เป็นที่ศึกษาของทั้งพระภิกษุและก็อุบาสกอุบาสิกา
กลับขึ้นไปบนพระอุโบสถสรงน้ำพระบรมสารีริกธาตุครับบนพระอุโบสถโขดหินอ่อน
ที่ต้องการจะมา ศึกษาธรรมะ นะคะ ก็สามารถที่จะมาพักได้ที่วัด
แล้วก็ใส่บาตรพระอรหันต์
ดังนั้นก็จะได้ทั้งบุญ
ครับ
บริเวณรอบๆพระอุโบสถ
แล้วก็ได้ทั้งของดีไปทานด้วย
อ๋อ
ครับตอนนี้ท่านโชคดี
ค่ะก็เป็นของดีของสมุทรสงครามอีกตัวหนึ่ง
ไม่ต้องกังวลว่าแท้ไม่แท้นี่แท้แน่นอน
มาพบกันแล้ว มาถึงกันแล้วครับซึ่งพระอรหันต์
นี่แน่นอนค่ะแท้ค่ะ
อ๋อครับราคาประมาณขวดเท่าไหร่ครับป้าอ้อย
ขวดละ 200ค่ะ
200 บาท
1,250 องค์ครับ
200 บาท
เป็นการทำบุญไปนะ
บริเวณรอบๆพระ
ใช่ค่ะแล้วเป็นน้ำผึ้ง
นะ
อุโบสถ
เสกด้วย
เป็นน้ำผึ้งเสกด้วย
เหลืองอร่าม
ใช่ค่ะ อันนี้พิเศษเลย
อ๋อ
เต็มแล้วครับ
อ๋อ
นะคะ
ขณะนี้
หมายถึงว่า ปีหนึ่งได้ไหมครับที่เราจะเอาขวดหนึ่งปีได้ไหม
ท่านมาแล้วครับมาโปรด เอานี้ก็ไปใส่บาตรกัน
ทานเหรอคะ
อ่า
นะครับไปใส่บาตรพระอรหันต์
ทานถ้าคุณทานทุกวันเนี่ยคุณก็ซื้อไป
ทุกวัน
1,250 รูป
เยอะๆเลย
อ่
ครับบริเวณ
ใช่ไหมคะ
าครับครับ
รอบๆพระอุโบสถ
ซื้อไปเยอะๆเลยเพราะว่า
ผสมยาผสมอะไรก็ได้
โขดหินอ่อนวัดอินท
ได้ทุกอย่างค่ะ
อ่
ราม
ได้ค่ะได้ทุกอย่างผสมเครื่องดื่มได้
า ได้
แล้วมีความหอม
ไปถวายพระก็ได้นะ
ความหอมตัว โอ้โฮดีมากเลยค่ะ
โอ้
ดีมาก
นะ สมัยก่อนนะครับเนาะ
ใช่ค่ะเอาไปถวายพระศิวลีก็ได
ครับ ใช่
้
เพราะฉะนั้นวันนี้ฝากให้ป้าอ้อยฝากถึงคนที่จะมา เที่ยวที่เนี่ยนะครับ
ก็ขอเชิญนะครับสำหรับท่าน
ก็
แล้วก็
ที่เดิน
คือ
มาชม
ทางมาถึงกันแล้ว
ค่ะ
เที่ยวไหว้หลวงพ่อโตแล้วก็
โชว์เงินโชว์
ค่ะ
เช่าเอ้ยบูชา
ทองที่ท่านรับมา
บูชาน้ำ
ซื้อไป
ครับ
ผึ้งซื้อน้ำ
ครับ
ตอนนี้นะครับก็
ผึ้งไปเนี่ยนะ
ครับ
พร้อมใจกัน
คือป้าอ้อยก็อยากจะเรียนกับท่านที่จะเข้ามาเที่ยววัดอินทรามนะคะ
ปฏิพุ่มพระป่า และก่อนที่ท่านจะนำไปติดไว้ที่พุ่มพระป่า
คือมาเที่ยวก็มาเที่ยวด้วยแล้วก็ได้บุญด้วยเต็มๆเนี่ยนะคะก็ช่วยมา
ท่านก็ต้องตั้งใจ เพื่อจะได้อุทิศไปอธิษฐานไปนะครับ บิดามารดาของเราก็จะได้รับกัน
สนับสนุนน้ำผึ้งของหลวงพ่อแดงแล้วก็ทุกโครงการของวัดนะคะ
นะครับวันนี้เต็มเลยนะครับเพราะท่านนี้ตั้งใจมานะครับ
เพราะว่าท่านก็ทำเพื่อ
นะครับนำโชว์เงินโชว์ทองมาติดไว้ที่พุ่มผ้าป่า
ชาวบ้านจริงๆ ทำเพื่อพระพุทธศาสนาจริงๆนะคะ ในการที่จะสร้างศาลาปฏิบัติธรรม
แล้วปัจจัยก็ตามกำลังศรัทธา และก็มาระลึกนึกถึงท่าน
ส่งสามเณร ส่งคุณพระไปเรียนหนังสือ
อันนี้ก็พร้อมใจกันติดพุ่มผ้าป่าสามัคคี
นะคะก็ต้องใช้ ปัจจัยค่อนข้างมาก
ปัจจัยก็ตามกำลังศรัทธานะครับ
ดังนั้นคุณโยมมาทำบุญที่นี่ก็จะได้บุญหลายต่อเลย
อุทิศไปก่อนครับ
นะคะแล้วก็มาสนับสนุนน้ำผึ้ง
อธิษฐานไปให้กับท่าน
แล้วก็ผลิตภัณฑ์ทุกอย่างของวัดนะคะก็
ผู้มีพระคุณของเราครับ แล้ววันนี้ท่านก็ชื่นใจ
จะได้บุญมากเลย
ดีใจ